คุณผู้ชมคะเราจะข้ามไปดูอีกหนึ่งประเด็นร้อน เรื่องของการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากจีนนะคะ เพราะว่าเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกำลังจับจ้องและก็สนใจค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราจัดซื้อรถถังไปแล้วหนึ่งล็อต เรือดำน้ำก็เพิ่งจะจรดปากกาเซ็นสัญญาไปนี่เองนะคะ และตอนนี้ก็รอครม.ในการเซ็นสัญญารถถังล็อตต่อไปด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เราสั่งซื้อมาจากจีนหรือว่า Made in China นะคะ ตอนนี้ต้องบอกค่ะว่าบรรยากาศการซื้อขายของไทยกับจีน โดยเฉพาะรัฐบาลนี่คึกคักอย่างมาก ช่วงปลายของโรดแม็ปการบริหารของคสช.นะคะ ปรากฏว่าพิกัดข่าวคุณผู้ชมไปย้อนรอยดูคำสั่งซื้อที่มีมาจากจีน ไม่ได้แค่เกิดขึ้นในรัฐบาลยุคนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าในอดีตค่ะก็เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เป็นการสั่งซื้อเป็นระยะ เราจะไปติดตามเจาะลึก Made in China กำลังมาแรง ติดตามในรายงานค่ะ
เรียบร้อยโรงเรียนไชน่าไปอีกแล้วหนึ่งโครงการกับการจัดหาเรือดำน้ำที่เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำในฐานะผู้แทนรัฐบาลไทยพาคณะบินไปกรุงปักกิ่งลงนามสัญญาจัดซื้อกับประธานกรรมการบริษัท China Shipbuilding and Offshore International ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนในสัญญาการจัดสร้างเรือดำน้ำแบบ เอส ยี่สิบหก ที ระยะที่หนึ่งจำนวนหนึ่งลำมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท หันมาดูทางบกกันบ้างจากการให้สัมภาษณ์ของพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ซึ่งจริงๆในขั้นตอนนี้เรามีคณะกรรมการไปดูทุกประเทศนะครับเปรียบเทียบกันสี่ประเทศก็คือ
ระหว่างการตรวจเยี่ยมการฝึกประจำปี
จีนรัสเซียยูเครนและก็สิงคโปร์
สองพันห้าร้อยหกสิบ ของพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์บริเวณพื้นที่ฝึกเนินตรวจการ หนึ่งสองเก้า บ้านดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาได้ระบุถึงการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ เมดอินไชน่า ไว้ว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควร ไปดูในส่วนของรถถังก่อนที่มีการจัดซื้อและคณะรัฐมนตรีอนุมัติล็อตใหม่ไปแล้วคือย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการจัดซื้อรถถัง วี ที ซี ระยะที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบแปด คัน วงเงินงบประมาณ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการจัดซื้อระยะที่สอง จำนวน สิบ คัน วงเงิน สองพัน ล้านบาท ระยะที่สองนี้ ครม.เพิ่งอนุมัติไปเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา ท่ามกลางเวลาที่หลายคนช่วงนั้นลุ้นว่าจะมีการอนุมัติจัดซื้อเรือดำน้ำหรือไม่ ซึ่งจากนั้นวันที่ สิบแปด เมษายน จึงมีการเสนออนุมัติการจัดซื้อเรือดำน้ำด้วยเอกสารชั้นความลับระดับมุมแดง ในครั้งนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมชี้แจงถึงการจัดซื้อรถถังรุ่นนี้ว่าจะนำมาทดแทนรถถังเบา เอ็ม สี่สิบเอ็ด ของสหรัฐอเมริกาที่ใช้มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมีอายุการใช้งานเป็นสิบปีแล้วโดยมีการผูกพันงบประมาณสามปีนับตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังมีการเปิดเผยจากผบ.ทบ.อีกด้วยว่ามีการจัดซื้อที่อยู่ระหว่างเตรียมเสนอให้ครม.อนุมัติอีก สองพัน ล้านคือรถหุ้มเกราะล้อยาง วี เอ็น หนึ่ง ชุดแรก สามสิบสี่ คันซึ่งได้เลือกแล้วที่จะซื้อจากประเทศจีนโดยพิจารณาจากข้อเสนอของ สี่ ประเทศ
ซึ่งจริงๆในขั้นตอนนี้เรามีคณะกรรมการไปดูทุกประเทศนะครับเปรียบเทียบกันสี่ประเทศก็คือจีนรัสเซียยูเครนและก็สิงคโปร์ในท้ายที่สุดคณะกรรมการก็เลือกของจีนและเท่าที่ไปดูที่โรงงานเองอะไรเองในระบบการส่งกำลังบำรุงอะไรก็ดีในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็ข้อตกลงสุดท้ายก็คือการมาสร้าง ศูนย์เพื่อดูแลในเรื่องอะไรในพื้นที่ของเราเองนั้นความมั่นใจตรงนี้ก็มีมากขึ้นส่วนกระบวนการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างความโปร่งใสที่ก็ตรวจสอบได้ครับครับยังไม่ได้ถึงขั้นตอนเซ็นสัญญานะครับการเสนอขึ้นไปที่กลาโหม เป็นหลัก ทั้งหมด สามสิบสี่คันครับ วงเงินประมาณ สองพัน มั้งผมจำตัวเลขไม่ได้ขออนุญาต ก็อยู่ประมาณนั้นฮะ
นอกจากนี้ยังมีรถกู้ซ่อมสองคันระบบอาวุธป้อมปืน สามสิบ มม.พร้อมปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มม.ไม่มีอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถังพร้อมกระสุน สามสิบคูณหนึ่งหกห้า มม.อีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหก นัดหากครม.อนุมัติคาดว่าจะได้รับมอบรถชุดแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลังจีนในการขายยุทธปัจจัยและอาวุธให้ไทยทั้งสองประเภทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีมูลค่ารวมประมาณ สองหมื่น ล้านบาทจากการจัดซื้อจากกว่า สิบ ประเทศ จีนจึงนับเป็นแหล่งส่งขายอาวุธที่มาแรงซึ่งหากพิจารณาจากเฉพาะข้อมูลที่เปิดเผยในฐานข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์คือไม่นับรวมการจัดซื้อในรูปแบบความลับในภารกิจเพื่อความมั่นคงเพราะคงไม่มีใครเปิดเผยข้อมูลในส่วนการนำเข้าอาวุธยุทธปัจจัยของไทยจะพบว่าไทยนำเข้าจากจีนมากกว่านำเข้าจากประเทศอื่นติดอยู่ในอันดับสามนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รองจากยูเครนและสหรัฐอเมริกาโดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีมูลค่านำเข้ากว่า สองพัน ล้านบาทหากเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีมูลค่านำเข้าเพียง หกร้อยสามสิบสาม ล้านบาทในส่วนการนำเข้าอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดและส่วนประกอบที่ไทยนำเข้าจากจีนนั้นไทยนำเข้าจากจีนมากที่สุดเมื่อเทียบกับการนำเข้าจากประเทศอื่นโดยปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า นำเข้ามูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ขณะที่ สิบ ปีที่แล้วมีมูลค่าเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท หากจะว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเรื่องหนึ่งหนึ่งหรือประเด็นหนึ่งหนึ่ง
การกองเรือดำน้ำกองเรือยุทธการ ในฐานะหน่วยผู้ใช้เรือดำน้ำ
ย่อมมีบริบทมากมายเข้ามาเกี่ยวข้อง และนี่เองที่ความมั่นคงย่อมมีการค้าการขายมาเกี่ยวโยง เรื่องการค้าการขายย่อมมีเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้อง เมดอินไชน่า จึงมาแรงแซงทุกมุมในเวลานี้อย่างที่เห็น พิกัดข่าว นาว ยี่สิบหก รายงาน